เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถบ้านเจ้าของขายเองท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ คันนี้ สีสันก็สวยงามตามรูปนี่เลยนะครับ อาจมีริ้วรอยบ้างมีแตกบ้างนะครับ ตัวสีนะครับ มีริ้วรอยมีแตกกันรอบคันนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสก็ไปใช้งานกันได้คุ้มๆ แต่โดยรวมแล้วยังไม่น่าเกลียดครับ เป็น Toyota Exior ปี เก้าเจ็ด ครับ เครื่อง หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้ รถพร้อมใช้นะครับ เจ้าของใช้เองไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับ ทางไกลสบาย แล้วรุ่นนี้ก็อึดถึกทนจริงๆนะครับ Toyota นะครับ ซ่อมง่ายอะไหล่ถูกครับ แล้วก็ทนด้วย เจ้าของขายเพราะว่าได้รถมาใหม่ครับ เลยไม่ค่อยได้ใช้ครับ จอดไว้เฉยๆก็เลยตัดสินใจขายนะครับ ทะเบียนก็ต่อให้เรียบร้อยแล้ว ของแต่งเพียบเต็มคันครับ ราคาดีแน่นอน เจ้าของขายเอง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถบ้านสภาพดี ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ รูปทรงสวยงามครับ มีสเกิร์ตล่าง ของแต่งนะครับ มีโช้คนะครับ เอส เก้า ทั้งสี่ต้นเลย ดิสเบรกหน้าสอง pot ดิสเบรกหลังหนึ่ง pot กระจังหน้าอลูแต่งครับ หน้าปัดดิจิตอล คอนโทรลลายไม้ สติ๊กเกอร์รอบคันนะครับ ท่อพักน้ำก็มีนะครับ ปลายท่อ ของแต่งมีครับ พอมีคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ อะไหล่เดิมและอะไหล่ใหม่ของรถเจ้าของก็มีแถมไปให้ด้วยนะครับ เยอะอยู่นะครับ ราคาเปิดมาที่ สี่หมื่น บาทนะครับ นะครับ คุ้มๆครับ ของแต่งอีกเพียบ ท่านใดสนใจก็ไปดูกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่สำโรงนะครับ สมุทรปราการ ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ